ใครบอกว่าเซิร์ฟโรงเรียนต้องบัฟต้องเดือดอย่างเดียว
Yeah
ไปไปมึงมึงไปนอนไป
อ๋อพวกกูมาสู่สีชมพูเว้ย
เออ
สูตรที่อะไรครับ
กูใส่ก่อไอ้เหี้ยกูใส่ก่อ
เจียพวกกูสีชมพูเว้ยไอสัตว์มึงดูเอาไว้แล้วก่อนจะดับแล้วลงนี่ไหมไอสัตว์กูเจอกูฟาดดับแล้วลงไปนอนได้ก่อนไหมไอสัตว์ไอสีฟ้ามาเจอพวกกูสีชมพูพวกมึงก็ตายอย่างขยะเจอกูมาเศษสวะไอพวกมึงอย่ามาเก่ามาเจอกูเหล่าแล้วแบบว่ามึงก็เกิดใหม่ไอเศษขยะ
เฮ้ย
เย่ ประมาณนี้
ไอสัตว์เอวกระตุกเลยเหี้ยเอวกระตุกเลยสัตว์
แม่งตัวสบายนโมอ่ะ อัสเนมเฮนมาฮันโม
ภาษาอะไรอะพี่
งงเด่งงเด่ดึงไดเดาดึงไดเดาเดาดิงโดเดาดึกดึก
เซิร์ฟดีๆไม่เล่นไม่ได้แล้วครับ
ประเทศดีไม่มีเรือนะครับ
จริงเปล่า
จริงครับคนพูดเรือนะครับไม่ใช่ถามว่าขี้คืออะไรวะบอกทีดิ
ไม่ขี้คือพังไว้เพื่อน
อุ้ยงานลืมงานลืม
โอ้ยเหี้ยตายหมดอ่ะ
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไปนึงจอก่อนเพื่อจอก่อนจอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
เหมือนมาตาย
รู้จักไอ้เหี้ยเดี๋ยวรู้จักอย่าแอคอย่าแอคไอ้เหี้ยสปอร์ตโปตาสมเร็ว
ตัดผมทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาตัดให้อ่ะ
เอ๊ะโคตรเท่เลย
มันจะหายอ่ะ
อย่างนี้ก็ดีหน้าเหมือนลิงเลย
เธอเธอเราหน้าอย่างนี้เธอจะยังรักเราไหมอ่ะ
โอ้โหโคตร
การโล้นทั้งคู่อ่ะจะไม่รักกันได้ไงวะโหล ไม้สวยมากเลยพี่
สวยไม่เท่าพี่หรอก
อุ้ยตัวน่ารักแท้
น่ารักไม่เท่าเราหรอก
อุ้ยใครใครพูดอะไรครับเมื่อกี้
เฮ้ยโด
มันจะมี
โดเรมอนเถื่อน
ไว้ก่อนนะครับโดเรมอน
โดราเอมอน
เล่นสนุกสนุกแบบไม่ต้องหัวร้อน พร้อมกิจกรรมมากมายรันทุกชั่วโมง เมนูอำนวยความสะดวกมีครบ สายฟรีเล่นได้สายเติมก็เติมได้เหมือนกัน skin สวยๆเพียบ มีทั้งฟรีทั้งแจกแค่แชร์โปรโมท และเราพบกับสตรีมเมอร์อีกมากมายที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ มามันกันได้เลยที่ dimookschool ค่ะ